สนับสนุนโดย หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ INTV ช่องนี้รวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคลับเงินล้านคลับแห่งความสำเร็จบนธุรกิจเครือข่ายค่ะวันนี้อีกเช่นเคยนะคะเราก็จะได้มาพูดคุยกับผู้นักบริหารนะคะที่ทำธุรกิจเครือข่ายค่ะที่ประสบความสำเร็จนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเกี่ยวกับความสำเร็จแล้วก็แนวคิดและวิธีการในการทำธุรกิจเครือข่ายค่ะว่าจะให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะคะซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากผู้จำหน่ายอิสระนะคะบริษัทโมรินดาเวิลด์ไวด์ประเทศไทยจำกัดค่ะคุณทิติชยาภาเพียรประสบค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะประเด็นคำถามแรกเลยนะคะซึ่งเป็นประเด็นคำถามประจำเลยนะคะก่อนที่เราจะได้พูดคุยกันถึงการทำธุรกิจก็คือความเป็นมาของคุณทิพย์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ว่าก่อนที่จะมาธุรกิจรู้จักกับธุรกิจโมรินด้าเนี่ยค่ะคุณทิพย์ได้ประกอบอาชีพหรือว่าทำอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ อดีตจริงๆก็คือเป็นพยาบาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสได้เปิดร้านยาที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งเป็นบ้านเกิด
ค่ะ
แล้วก็มีโอกาสคือได้ มีการแนะนำจากคุณหมอที่
ค่ะ
รู้เรื่องราวของผลิตภัณฑ์โมรินดา แล้วก็นำมาที่ร้านยา
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นการจุดประกายครั้งที่หนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้ รู้จัก
อืม
บริษัทโมรินดาเป็นเป็นเบื้องต้นนะคะ
ค่ะพื้นฐานคือตอนแรกเลยนี่เรารู้จักตัวผลิตภัณฑ์ประเภทน้ำโนนินี่ยังไงบ้างคะ
จริงๆมีการส่งใบปลิวมาให้เราก็ไม่ค่อยสนใจชั่วโมงนั้นนะคะเพราะว่า
อืม อ่า
ในตอนนั้นก็คืออยากจะเปิดร้านยาให้มีคุณภาพที่จังหวัดกาญจนบุรี
ค่ะ อืม
หลังจากที่คุณหมอมาแนะนำแล้วเราก็เลยมีโอกาสได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
จริงๆตัวดิฉันเองเป็นเรื่องของไมเกรน
อืม
นะคะแล้วก็แนะนำคือตัวเองก็คือลองใช้ดื่ม ผลปรากฏว่าไมเกรนมันดีขึ้นค่ะ
อืมก็คือเห็นทานผลิตภัณฑ์แล้วเห็นผล
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เริ่มมองเห็นช่องทาง
ก็เริ่มมองมองหาโอกาสในเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่ามันช่วยเหลืออะไรได้บ้างในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ อืม
แล้วก็เราก็อยากจะให้ร้านยาที่เราเปิดมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามา
ค่ะ อื
ก็คือได้มีโอกาสนำตัวเนี้ยเข้ามาในการเปิดตลาด
ม ค่ะ อืม
ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ในตอนนั้นตลาดที่กาญจนบุรีเป็นยังไงบ้างรู้จักกับตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไงบ้าง
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราก็คือมีการแนะนำนะคะจากคุณหมอก็คือให้ความรู้ก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้มาลองศึกษาดูว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้เป็น เป็นช่วยอะไรได้บ้างนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลองทดสอบนะคะ
อืม
ทดสอบโดยการใช้ในในร้านของเราก็คือเหมือนกับหากลุ่ม
อื ม ค่ะ
กลุ่มที่มาใช้เนี่ยแล้วได้ผล
อืม
นะคะเราก็เริ่มศึกษาประมาณสองร้อยกว่าท่าน
อุ้ยเริ่มศึกษาครั้งแรกเลยนี่คือสองร้อยท่าน
ใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันเองจบปริญญาโท
โอ้โห
นะคะ ที่นิเทศศาสตร์ของมหาลัย กรุงเทพ
อืม
เราก็เลยได้เอาโอกาสคือเป็นนักวิจัยคือนำมาทำ research ตัวเอง
อืมค่ะ
หลังจากที่ทำ research มาแล้วเนี่ยพบว่า มันมีผลกับสุขภาพของคนที่เข้ามาได้รับการดื่ม
อืมค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ไปแนะนำเพื่อนที่สนิท
ค่ะอืม
นะคะที่ เรียนด้วยกันนะคะเขาก็เลยได้มีโอกาสได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปใช้กับคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ อื
นะคะแล้วก็ลูกสาวที่เป็นภูมิแพ้
ม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างมันเริ่มดีขึ้น ก็คือเราเริ่มเข้ามาศึกษาโดยระบบของการทำตลาด
อ่า ค่ะ
นะคะก็เป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่เราเข้าไปศึกษา
อืม
ตอนนั้นคือบริษัทอยู่ที่ ที่พหลโยธิน
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม
ค่ะอืมหลังจากที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์แล้วใช้สินค้าแล้ว
เพียงว่า ค่ะ
แล้วก็ได้ชวนเพื่อนๆที่อยู่ในวงการการศึกษาเดียวกันสองร้อยท่านเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะในในการทำ research ของเรานี่คือสองร้อยท่านคือคนคนที่เข้ามา
อ๋อ ที่เคยทำรีเสิร์ชค่ะ
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าเพื่อนที่มาสนิทเนี่ยเราก็เริ่มที่เพื่อนสนิทก่อน
อืมอืม
แล้วก็แนะนำไปแต่ในจังหวัดกาญก็เราแนะนำไปหลายท่าน
ค่ะ
ในกลุ่มที่ที่เราเอามาให้ในการอลองใช้ผลิตภัณฑ์
หลังจากที่เราทำ research แล้วแล้วก็สำรวจความเห็นแล้วก็เดี๋ยวดูเรื่องความพึงพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นแล้วเรามีทีมงานตอนนั้นนี่เท่าไหร่แล้วคะที่เข้ามา
ในช่วงแรกเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยจะบอกได้เลยว่าในช่วงแรกเราเป็นเป็นการค้าหรือขายในร้าน
อืม ค่ะ
ซึ่งไม่ได้มองเรื่องของธุรกิจ
อืม
แต่มองว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะสามารถที่ขายได้มากเท่าไหร่
อ๋อมองแค่เรื่องนั้น
มองเรื่องการขายเพราะว่าเราเปิดร้านยาแต่เรามองเรื่องคุณภาพด้วยเพราะว่าที่ร้านจะเน้นเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้เราได้ได้เห็นอะไรหลายอย่างแล้วก็มาศึกษาปุ๊บเนี่ย ในในเดือนประมาณสามเดือนแรกค่ะ ดิฉันเองก็ได้ทำตลาดจนมีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศออสเตรเลีย
ค่ะ
นะคะอันนี้เป็นเป็นเป้าที่บริษัทให้ครั้งแรก
อืม
ก็คือยอดฐานแล้วก็ตำแหน่งขึ้นที่ในช่วงนั้นเลยในปีนั้น
อืม ค่ะ
ก็ประมาณน่าจะหกประมาณสิบ สิบปีที่แล้ว
เฮ้ยตอนนั้นเรารู้จักอ่ารูปแบบของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ยังไงบ้างตอนนั้นคะ
ตอนนั้นยังไม่ทราบเรื่องราวของธุรกิจ เอ็ม เอ็ม แล้วก็ไม่ไม่ใช่นัก
อ๋อ
เอ็ม แอล เอ็ม มาก่อน
ค่ะก็คือยังยังไม่มีประสบการณ์ตรงนี้เพียงแต่ว่าเราเข้าไปศึกษาระบบหลังจากที่ศึกษาระบบแล้วปุ๊บเรารู้สึกยังไงบ้างคะตอนนั้น
นะคะ ไม่มีค่ะไม่มี ใช่ค่ะ ก็คือ ในพื้นฐานของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แนะนำโดยธรรมชาติ
อืม
เหมือนกับว่าสินค้าตัวนี้มันดีนะ
ค่ะ
เราก็จะแนะนำแบบบอกต่อกันไปบอกกับเพื่อนๆ
อ๋อค่ะ
และเพื่อนๆก็เริ่มที่จะเข้ามาศึกษาในระบบ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะบอกว่าผู้นำในประเทศตอนช่วงนู้นเนี่ยค่ะเป็นนักสร้างเครือข่าย
ค่ะ อื
อันดับหนึ่งนะคะ
ม
แล้วเราก็เข้ามารวมทีมกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นทีมใหญ่ในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เริ่มที่จะขยายตลาดร่วมกับทีมอื่นๆ ที่มาจากหลายๆประเทศที่เข้ามา
อืมเรียกได้ว่าการที่เราเข้ามาศึกษาระบบแผนการตลาดนะคะแล้วก็สนใจและมองเห็นตอนนั้นเรามองเห็นภาพลู่ทางความสำเร็จอะไรไว้บ้างตอนนั้นคะ
ค่ะ ในชั่วโมงนั้นจะ มองเห็นถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ยังมองเห็นในเรื่องของการท่องเที่ยว
น้อยอย่างอย่างเดียว ค่ะ อืม
ดิฉันเป็นกลุ่มแรกนะคะที่มีโอกาสเดินทางไปดูโรงงานที่ผลิตที่สินค้าตัวนี้เป็นครั้งเรียกว่าเป็นครั้งแรกนะคะ
อื ม อืมค่ะ
แล้วก็เปิดเป็นสถานที่ประชุมปัจจุบัน
ก็เรียกว่าเป็นการเรียกความเชื่อมั่นส่วนตัว
เป็นรุ่นบุกเบิก ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยิ่งเพิ่มกลับขึ้นมาอีกนะคะหลังจากที่เราไปดูโรงงาน
ค่ะ
ที่ที่ประเทศที่นำเข้ามานี่แล้วนะคะแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องคุณประโยชน์ของตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้
แล้วในช่วงห้าปีเนี่ยเราก็มองเห็นคือตลาดใหญ่เพราะว่ามันสามารถจะขยายไปได้ทั่วโลก
ค่ะ อืม
ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็มีการ ขยายเพิ่มขึ้นจากหนึ่งประเทศปัจจุบันนี้คือเจ็ดสิบหกประเทศทั่วโลก
ค่ะ โอ้แสดงว่าตัวนี้ก็คือทั่วโลกที่ได้รู้จักกับตัวโมรินดาตัวน้ำตรงนี้
ค่ะ แล้วเราก็จะมีสถานที่ออฟฟิศที่จะเปิดเพื่อจะขยายเครือข่ายได้อย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ออฟฟิศเป็นยังไงบ้างสาขาเครือข่ายของเราเป็นยังไงบ้างคะ
สาขาเครือข่ายก็จะมีทุกๆประเทศนะคะแล้วก็จะมีการที่เราจะมีสินค้าหลากหลายนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ตลาดที่โตมากๆก็คือจะมีในประเทศเวียดนามในภาคยุโรปภาคเอเชีย
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้เพิ่งจะกลับจากการประชุมที่สิงคโปร์
ค่ะ อืม
เป้าหมายหลักของปีนี้ก็คือการขยายธุรกิจใน ในภาคพื้นเอเชีย
ค่ะ
ซึ่งถือว่าประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางด้วย
อืมภาคพื้นเอเชียประเทศไทยก็คือเป็นศูนย์กลางในการทำธุรกิจ
ค่ะคนของ Southeast Asia
อืมคือไทยเอ่อเป็นที่รู้กันดีนะคะว่าไทยมีศักยภาพในเรื่องของเป็นฮับศูนย์กลางของเอเชียค่ะซึ่งถ้าใครมาทำธุรกิจเนี่ยค่ะคือคือจะมองประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของการลงทุนเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วหลังจากที่พี่มาอ่ามาแนะนำแนะนำทีมงานเข้ามาแล้วนี่เริ่มแรกนี่พี่มีกระบวนการมีวิธีการอะไรยังไงคะ
ค่ะ กระบวนการเราจะเข้าไปตามจุดต่างๆที่เพื่อนเราแนะนำนะคะ
ค่ะ
เอ่อเราก็จะมีการจัดประชุมนะคะจัดประชุมกลุ่ม ผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาร่วมในการทำในเรื่องของสินค้า
อืม ค่ะ
ในการที่จะเข้ามาเรียนรู้เรื่องของผลิตภัณฑ์
อืม
เข้ามาเรียนรู้ถึงระบบของการทำตลาด
ค่ะ
ซึ่งในช่วงนั้นก็จะมีผลตอบแทนเป็นรายได้ที่กลับมาค่อนข้างสูง
อืม ค่ะ
นะคะ ซึ่งถ้ามีการที่เข้ามาเรียนรู้อย่างถูกต้อง
อืม
เราก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจตรงนี้เป็นธุรกิจของเอ่อเหมือนเรารายได้ประจำของเราได้
ค่ะก็เริ่มแรกอย่างที่ถามก็คือตอนแรกที่คิดจะทำธุรกิจถามเรื่องทีมงานของพี่เริ่มแรกหลังจากที่พี่ตัดสินใจเข้าไปทำธุรกิจตรงนี้แล้วค่ะทีมงานนี่อันดับต้นๆนี่เริ่มต้นตั้งแต่กี่คนแล้วตอนเนี้ยมีสายงานเป็นเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆเริ่มต้นในช่วงแรกเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ห้าถึงสิบ คนนะคะ
อืม
ซึ่งจะเป็นเรื่องของการที่เพื่อนๆหรือกลุ่มขยายจากบริเวณด้านกว้างและลงมาส่วนลึก
ค่ะ
อันนี้ก็คือจะขยายต่อเนื่องมาตลอด
อืม แล้วตอนนี้เราขยาย
เราก็ยังทำอยู่ ยังทำอยู่ค่ะ
อืม
ยังทำอยู่
อุ๊ยลืมถามเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเข้ามาทำธุรกิจที่โมรินดานี่ค่ะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ปีไหนแล้วตอนนี้
ค่ะ จริงๆเข้ามาตั้งแต่ปีเอ่อเมื่อประมาณสิบ สิบสี่ ปี สิบห้า ปีที่ผ่านมา
อื
นะคะ
ม
นั่นก็คือในช่วงที่เรียกว่าเราเข้ามาการเปิดร้านยาใช่ไหมคะ
ค่ะอืม
แล้วก็เริ่มที่จะเข้ามาขยายธุรกิจต่อเนื่อง จริงๆพี่หมอเอ่อเราอยู่ตรงนี้มาทั้งหมด สิบห้า ปี เป็นปีที่
ค่ะ
สิบหก แล้ว
อืม
นะคะ ที่เรามุ่งมั่นหรือเห็นว่าบริษัทมีคุณคุณภาพก็คือตัวผลิตภัณฑ์เป็นหลัก
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เรื่องของแผนการตลาดหรือในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจหรือวิชั่นเนี่ย บริษัทมีเป้าหมายนะคะ
ค่ะ
หรือการวางแผนทุกปี
อืม
มีการเปลี่ยนทุกปี เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนแผน แต่เปลี่ยนในเรื่องของคุณภาพนะคะมีทั้งการวิจัยที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม
มีเรื่องของการให้ความรู้
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นหัวใจหลักจริงๆนะคะ
อืม
แล้วคอนเซปต์ที่หลักๆที่บริษัทยังมีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคือให้ทุกคนได้มีโอกาสดื่ม
อืม
แล้วให้ทุกๆที่มีโอกาสที่ผลิตภัณฑ์ได้เข้าไป แล้วก็ให้มีโอกาสได้ดื่มได้ทุกวัน
อืม ค่ะ
นะคะ ที่มีโอกาสที่เราจะสุขภาพดี อันนี้เป็นเป็นเป้าหมายหลักที่บริษัทจัดไว้
ค่ะอย่างที่เมื่อกี้ที่คุณทิพย์บอกว่า
ค่ะ everyone everywhere นะคะ
อืมตลอดเลย <laughs> พี่วันวิเวทั่วโลก
ใช่ค่ะแล้วก็ everyday ด้วยปัจจุบัน
<laughs> ค่ะเมื่อกี้ที่พูดว่ามีการเปลี่ยนแปลงพวกแพ็กเกจผลิตภัณฑ์เนี่ยค่ะจากเดิมนี่อย่างที่รู้เลยก็คือเป็นแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อมาก็คือเปลี่ยนมาเป็นรูปแบบนี้
จริงๆรูปแบบของตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะของเอ่อถ้าคนที่เคยรู้จักบริษัทโมนิด้ามาเนี่ย
ค่ะ
รุ่นดั้งเดิมเลยนะคะ จะเป็นเหมือนขวดยาธาตุ
อื ม
นะคะแล้วก็เราก็เปลี่ยน แพคเกจจิ้งตัวนี้เป็นลักษณะของเอ่อทำด้วย
ค่ะ
แก้วคริสตัลซึ่งมันมีความคงทนต่อการที่ อุณหภูมิต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะเก็บไว้นานมากๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มันสามารถที่จะดูแลในเรื่องของ สุขภาพความเสื่อมถอยข้างในทำให้เราฟื้นฟูได้ดีขึ้น
อื ม
เราจะไม่เน้นว่าเรื่องของการรักษาแต่เราจะเน้นเรื่องของการดูแลพื้นฐานจากความที่ว่าเราทานอาหารใช่ไหมคะปกติเราก็ทานอยู่แล้วแต่เราจะเสริมตรงนี้เพื่อให้คุณภาพของสุขภาพเราดีขึ้นคือป้องกันเรียกว่าความเสื่อมถอยของเราดีกว่านะคะ
ค่ะ อืม อืมค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือช่วงแรกนะคะพูดถึงตัวบริษัทและความเชื่อมั่นแล้วก็พูดถึงความมีประสิทธิภาพในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงวิธีการทำงานค่ะวิธีการดูแลบริหารทีมงานของคุณทิพย์นะคะว่าคุณทิพย์ได้มีการวางแผนพัฒนาระบบทีมงานของคุณทิพย์อย่างไรบ้างเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันค่ะ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด INTV สภาสื่อวิทยุโทรทัศน์ จับมือฝ่าวิกฤตปิดฉากความจน รวยทะลุลากย่า ลั่นกลองรบเตรียมผงาดตลาด เอ็ม แอล เอ็ม แท็กทีมขุนพลคลื่นลูกใหม่ เสิร์ฟความรวยพาทะลุมิติ ภัคพันธ์นั่งแท่นนายก ที ดี เอส เอ คนใหม่ วางกรอบนโยบาย สามแนวทางยก
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี วัน ซินวี สารสกัดอินทรีย์นาโนนิวเคพลัสและนิวเคนาโน ป้องกันโรคพืชและเสริมความแข็งแรงกับพืชทุกชนิด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะและในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงแนวคิดและวิธีการบริหารทีมงานของคุณทิพย์กันค่ะว่าคุณทิพย์มีวิธีการดูแลทีมงานและมีวิธีการในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานอย่างไรบ้างค่ะคุณทิพย์คะหลังจากที่มีคนเข้ามาร่วมทีมกับเราแล้วนะคะ
ค่ะ
วิธีการสร้างแรงบันดาลใจหรือวิธีการที่จะชักชวนคนให้มาร่วมธุรกิจกับเรานี่คุณทิพย์วางไว้อย่างไรบ้าง
ในในขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องเน้นที่ตัวของคุณภาพผลิตภัณฑ์ก่อน
ค่ะ
นะคะผลิตภัณฑ์เราต้องให้ ทุกๆคนมีความเข้าใจ
ค่ะ
นะคะ การเข้าใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ก็คือต้องเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของ Product
อืม
นะคะว่าสินค้ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
แล้วสรรพคุณของสินค้าเป็นอย่างไร อันนี้เป็นเป็นเป็นหลักเลยนะคะที่ต้องต้องให้เขาเข้ามา
อืม ค่ะ อืม
อันดับที่สองคือแผนการตลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเอื้อ เอื้อให้ทุกคนมีโอกาสได้รายได้
ค่ะ อืม
ถ้าจะบอกคุณติ๊กว่าสนใจที่จะดื่มผลิตภัณฑ์ตรงนี้
ค่ะ
โดยที่อธิบายให้ฟังว่า
อืม
หนึ่งขวดที่คุณติ๊กต้องดื่มจำเป็นต้องเรียนรู้ไหมคะ
ค่ะ ก็ก่อนที่จะทำก่อนที่จะต้องดื่มนี่เราต้องศึกษาตัวผลิตภัณฑ์ก่อน
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วควรจะต้องมีโอกาส test test ตัวผลิตภัณฑ์ไหมคะ
ต้องมีแน่นอนค่ะอืม
ต้องมีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นหนึ่งขวดเนี่ยจะเป็นโอกาสที่คุณติ๊กดื่ม
ค่ะ
ถูกไหมคะ
อืม
งั้นที่เหลือเนี่ยเป้าหมายของบริษัทมีแค่สี่ขวด
ค่ะ
ที่คุณจะต้องขยายผล
อืม
เพราะฉะนั้นในอีกสามขวดที่เป็นเป้าหมายที่ทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลกันเองสามขวดมีเพื่อนสักสามคนไหมคะที่คุณติ๊กมี
ค่ะ โอ้มีเยอะแยะเลยค่ะ
โอเคค่ะ เอาแค่สามค่ะ
<laughs> แค่สามคนค่ะ
นะคะสามคนนี้เป็นเพื่อนที่สนิทหรือคนที่ใกล้ชิดก่อน
อืม
แล้วสามคนนี้ก็จะเป็นคนหนึ่งที่เรามีโอกาสไปแบ่งปัน
ก็คือในสามคนก็จะมีคนที่มองเห็นโอกาส
ใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งคนแรกอาจจะเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
คนที่สองอาจจะเป็นคนที่สนใจในเรื่องของเอ่อการดูพื้นฐานของตัวเองนะคะเช่นอยากจะต้องการคือดื่มด้วย
ค่ะ
อยากที่จะซื้อในราคาที่ถูกลง
อื
เพราะฉะนั้นการที่เราจะเป็นสมาชิกมันก็คือเป็นได้ง่ายถูกไหมคะ
ม ค่ะค่ะ
ส่วนคนที่สามจะเป็นคนหนึ่งที่สนใจด้านธุรกิจ
อืม
งั้นเราก็จะเลือกในกลุ่มของเราคือสามคนงั้นในครั้งแรกที่ไปเปิดที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ย
ค่ะ
เราจะเลือกสามคนแรกก่อน
อืม
สามคนแรกที่เราจะเริ่มขยายผล
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของการเปิดทีมงานเป็นการเปิดเรื่องของโอกาสหรือเป้าหมายนะคะงั้นสามคนแรกเนี่ยเป็นคนที่ตัดสินใจคือหนึ่งมีคนที่เข้ามาคือเชิญชวน
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะพาคนที่เข้ามาในการจัดประชุมใหญ่
อืม อืม
งั้นเราก็จะสามารถเปิดประชุมได้ในครั้งแรกคือยี่สิบห้าคน
อืม
เพราะว่าในสามคนนี้สามารถพาคนมาเพิ่มขึ้นถึงยี่สิบห้าคนได้
เรามีหลักในการมองมองในสามคนนี้ยังไงบ้างอะคะ
จึงตอนแรกที่มองคนแรกเนี่ยก็คือเป็น
ค่ะ
ชอบทำธุรกิจ
อืม
ชอบที่จะหาโอกาส
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็น โอกาสที่จะต้องมาเข้ามาร่วมที่จะมีรายได้ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะ
อืม ก็คือเรามองเรามองกลุ่มคนกลุ่มนี้ออกละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
และกลุ่มที่สองก็คือสนใจที่จะให้สุขภาพกับครอบครัวนะคะ
อืม
เช่นให้กับลูกนะคะ แล้วลูกดีขึ้นก็ต้องการที่จะมีการขยายผล
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาเคยเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย นะคะ
อืม
ก็คือเข้ามา
อืม
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่เป็นคนที่มีสูงอายุ
ค่ะอืม
นะคะ ที่ต้องการดูแลระยะยาวของเขา เพราะฉะนั้น
ค่ะ
โอกาสในสามกลุ่มนี้ก็คือโอกาสที่เขาจะร่วมธุรกิจได้ แล้วเพื่อนของเราเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราสามารถจะแนะนำเข้ามาอีก
อืม อืม
เนี่ยตรงนี้ก็คือการขยายผลเนี่ยเราก็จะสอนในเรื่องเบื้องต้นคือการทำอย่างไรให้สี่ขวดของคุณ
ค่ะ
ออกจากบ้านของคุณได้โดยที่คุณไม่ต้องเดือดร้อน
อืม อืม
อันนี้เป็นการขยายผลที่เราทำมาร่วม สิบห้า ปี
อืม
ซึ่งเราคิดว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสของบริษัท
ค่ะ
ที่ให้โอกาสเรา เนี่ยเราจะไปมองว่าทุกธุรกิจของเครือข่าย
ค่ะ
จะมองอยู่เรื่องเดียวคือทำยังไงต้องรักษายอด
อืมเพราะคนส่วนใหญ่เขา
ถูกไหมคะ แล้วคนก็จะถอย
ใช่ใช่ค่ะ
ถอยว่าทำไมต้องยอดธุรกิจต้อง ห้าพัน หกพัน
อ่าอ่า
แต่ถามคุณไหมว่าการการซื้อ องค์กรธุรกิจคุณหนึ่งองค์กร
ค่ะ
นะคะหรือซื้อบริษัทคุณหนึ่งบริษัท
อืม
คุณคิดว่าคุณลงทุนเท่านี้
ค่ะ
คุณลงทุนได้ไหม
อืม
งั้นคุณจะสามารถขยายเครือข่ายจากการที่คุณเป็นสมาชิกจากที่มีหนึ่งขวด
ค่ะ
ที่คุณดื่ม ที่เหลือคุณก็สามารถจะเปิดตลาดได้ทั่วทั่วประเทศทั่วโลก
อืม
งั้นวันนี้เราสามารถขยายจากเครือข่ายเล็กๆไปสู่ขยะเครือข่ายใหญ่โดยที่เราเอาขวดไปด้วย
อืม
ติดรถไปด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยทิ้งค่ะ
เดินทางไปด้วยตลอด
ต้องเอาไปด้วยค่ะเพราะว่าเมื่อเราพูดทุกอย่างเสร็จสิ้น
ค่ะ
ถามคุณติ๊กว่าคุณอยากดื่มไหม
โอ้ยอยากอยากแน่นอน
มันก็เป็นโอกาสของคุณ
ก็คือนั่นคือโอกาสหนึ่งที่
เพราะฉะนั้นที่ว่าพี่ก็คือจะบอกเลยว่าอันนี้คือโอกาสของคุณ
แสดงว่าคุณทิพย์ใช้สินค้าเป็นตัวเปิดใจ
ถูกต้องค่ะแล้วหลังจากนั้นเขาจะต้องมี
อืม
belief ค่ะคือความเชื่อ
ค่ะ อ่าอ่า
ความเชื่อเรื่องอะไรบ้างเชื่อเรื่องของสินค้าเป็นหลัก
ค่ะ
เชื่อเรื่องที่สองคือเชื่อว่าคุณเอง จะสนใจตัวนี้ไหม
อ่า
ที่จะเข้ามากินไหมเข้ามาศึกษาไหม
อ่า ค่ะ
แล้วถ้าคุณสนใจ belief ของคุณนั่นแหละจะเป็นโอกาส
อืม
ความเชื่อเนี่ยจะเป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากแล้วก็คือเอ่อเป็นเรื่องของการตัดสินใจหลายๆคน
ค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถที่จะทำให้ธุรกิจมันขยายได้เร็วด้วย
อืม
วันนี้เนี่ยคนเราเชื่อโฆษณาเชื่อการ
ค่ะ
ผู้อื่นแนะนำถูกไหมคะ
ค่ะ
เขาจะเชื่อคนที่แนะนำด้วยเพราะฉะนั้นการแนะนำเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นการวางแผนการแนะนำของคุณจะต้องมีบทบาทที่ชัดเจน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราฝึกการเป็นผู้นำหรือการที่สร้างบทบาทของการเป็นผู้นำเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะเป็นเรื่องของหน้าที่ของผู้นำผู้บริหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเป้าหมายในปีนี้ของเอ่อที่ไปประชุมที่สิงคโปร์นะคะ
ค่ะ
การเรามีการเปลี่ยนแปลงทุกๆปีเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่สิบหกนะคะเก้าที่สิบหก
ค่ะ
มันก็จะเป็นโอกาสหนึ่งที่ ผู้นำหลายๆท่านก็หายไป เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปิดในการทำฐานผู้บริหารใหม่
อืม ฐานผู้บริหารใหม่ค่ะ
ซึ่งเราเรียกว่าตำแหน่ง เอ ดี เป็น เอ ดี
ค่ะ
ก็คือเป็น Area Developer
อืมอืม
นะคะแล้วก็เป็น Owner ด้วยเพราะคุณจะเป็นเจ้าของเอง
ค่ะอืม
นะคะ ก็จะสามารถพัฒนาให้ผู้บริหารเนี่ยมีการหยั่งรู้ที่ชัดเจนเรื่องของสินค้า
อืม
แล้วก็เปิดตลาดในพื้นที่ของตัวเองให้ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วสามารถจะขยายไปมากมาย
อื ที่ถามนิดนึงปกติแล้วอ่ะโดยโดยธรรมชาติของธุรกิจเอ็ม
ค่ะ
แอล เอ็ม หรือเครือข่ายเนี่ยค่ะสิ่งแรกเลยที่คนที่มาทำธุรกิจน่ะนอกเหนือจากตัวผลิตภัณฑ์ความเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์แล้วเรื่องของรายได้นี่ก็ถือว่ามีความสำคัญ
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยเข้ามาทำงานเหมือนคุณคุณติ๊กมาทำงานกับพี่หมอเอ่อกับพี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องการเงินเดือนไหม
โหแน่นอนค่ะ <laughs> ต้องการรายได้
ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องการเงินเดือนเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมาศึกษาทุก
อืม
อย่างที่บริษัทจัดให้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระบบไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารกลุ่ม
ค่ะ อืม
อันนี้บริษัทเขามีให้อยู่แล้ว
ค่ะ
มีทั้งในส่วนของอินเทอร์เน็ตมีในส่วนของการบริหารส่วนบุคคลทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่เราต้องการคือให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนรู้มากขึ้นก็จะสามารถทำให้คุณเป็นผู้ที่อย่างรู้ได้ แล้วก็จริงๆแล้วบริษัทมีมากมายนะคะซึ่งตอนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์
อืม ค่ะ
ในเรื่องของน้ำที่เปลี่ยนรูปแบบใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเรื่องของความเข้มข้น
อืม
ที่มากขึ้นจากขวดเดิมอันนี้เป็นเข้มข้นมากถึงสี่เท่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะทานตัวนี้น้อยนะคะแล้วก็อันนี้ให้ปริมาณเท่าเดิมที่เราทานอยู่
ค่ะ ที่บอกว่ารายได้อันดับหนึ่งเนี่ยตอนนี้นี่เรียกว่าจับเงินล้านแล้วล่ะ
จริงๆสามารถจับได้เงินล้านทุกวัน
อื
นะคะ
ม
แล้วก็ที่สำคัญคือบริษัทให้การท่องเที่ยว
ค่ะ
พี่หมอเอ่อพี่เดินทางท่องเที่ยวทุกๆปีของบริษัทที่เป็นการจัดเป็นโปรโมชั่นของทุกๆปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคิดว่าในทุกๆปีเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นในเรื่องของเอ่อโอกาสทางธุรกิจ
ค่ะ
โอกาสทางเรื่องของสินค้าที่เราเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เข้ามาแม้กระทั่งเครื่องการตรวจตรงนี้
อืม ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาใช้ในการทำการตลาดได้มากขึ้น
ค่ะ
ก็จะเป็นวิธีการหนึ่งที่เราสามารถจะนำมาใช้ในการบริหาร
แล้ว ค่ะ
นะคะบริหารกลุ่มบริหารทีมและก็สามารถที่จะให้
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเข้าไปสู่ฐานผู้บริโภคได้มากขึ้น
แล้วคนที่มาทำธุรกิจนี่จำเป็นไหมคะว่าถ้าจะต้องจบการศึกษาระดับสูงๆมีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างจะก้าวไกล ไปกว่านี้
จริงๆในพื้นฐาน ทั่วๆไป
ค่ะ
นะคะก็ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้
อืม
และเป็นผู้ที่อยากรู้แต่ถามว่าถ้าคนที่ไม่มีการศึกษาเลย
ค่ะ
มันคงไม่ได้เพราะต้องอ่านออกเขียนได้
อืม
แต่สำคัญคือใจของคุณมีความอยากไหม
อ่าค่ะ
ใจของคุณเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าถ้าคุณไม่อยากรู้อะไรเลย
อืม
ธุรกิจอะไรก็ไม่เกิด
ค่ะ
แต่ถ้าคุณอยากรู้ทุกอย่างในเรื่องราวของเขา
ค่ะ
คุณจะเกิดในธุรกิจทุกธุรกิจ
หนึ่งต้องมีใจ
ต้องมีใจค่ะสองมีความกล้า
สองต้องมีความกล้า ค่ะ
สามคือความเชื่อ
อืม
นะคะแล้วเชื่ออะไรบ้างเชื่อในสินค้า
ค่ะ
เชื่อในบริษัทที่มีความมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะให้คุณเนี่ยก้าวในเรื่องของโอกาสแล้วก็มีโอกาสคือท่องเที่ยวแล้วก็จะมีรายได้เพราะงั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณได้ขึ้นมาเนี่ยคุณจะเป็นผลลัพธ์ของการทำงานทั้งหมด
ค่ะ อืม อืม
เพราะผลลัพธ์ของการทำงานของคุณจะมาจากการตัดสินใจของคุณถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าการตัดสินใจของคุณเนี่ยถูกต้อง
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของโอกาสแล้วก็คุณจะต้องมีความรักด้วย
ค่ะ
รักอะไรบ้าง รักคือรักเพื่อน
ค่ะ
รักกลุ่มนะคะ รักผลิตภัณฑ์
อืม
แล้วก็รักที่จะช่วยเหลือผู้อื่น
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อืม
มันเป็นกลไกหนึ่งที่สามารถประสบความสำเร็จในเรื่องราวได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้หลังจากที่ สิบห้า ปีย่างเข้า สิบหก ปีที่ผ่านมาหลังที่จากที่พี่ทำงานธุรกิจตรงนี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีอุปสรรคหรือว่ามีวิธีการแก้ปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างคะ
เอ่อ อุปสรรคจะเกิดขึ้นหนึ่ง อาจจะเกิดจากเรื่องของระบบ
ค่ะ
อาจจะเกิดจากเวลานะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะต้องมีการตัดสินใจร่วมกัน
อืม
บางครั้งเวลาจะเป็นตัวหนึ่งที่จะกำหนดพวกเขา เช่น บางคนอาจจะบอกว่าไม่มีเวลาการทำงานที่จะมาทำธุรกิจ
ค่ะ
เอ็ม แอล เอ็มนะคะ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะกลัวธุรกิจเครือข่าย
อ่า
บางคนอาจจะบอกว่าฉันขอเป็นแค่เป็นผู้ผู้ใช้ผู้บริโภคเท่านั้น
ค่ะ อืม
แต่จะบอกว่าผู้ใช้ผู้บริโภคสามารถที่เป็นนักธุรกิจได้
ค่ะ
เพราะว่าการที่เรามีโอกาสซื้อสินค้าถูกลง
อืม
หรือคุณสามารถที่จะซื้อสินค้าอื่นได้
ค่ะ
นั่นคือคุณทำธุรกิจกับตัวเองแล้วค่ะ
อืมและนี่ก็คือที่มาที่ไปของการเริ่มต้นทำธุรกิจก็คือหนึ่งใช้ผลิตภัณฑ์สองเชื่อมั่นในตัวสินค้าด้วยนะคะแล้วก็เป็นประตูสู่การทำธุรกิจนะคะก็คืออย่างแรกเลยก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็ไม่มีความไม่มีรายละเอียดข้อมูลอะไรไปแนะนำคนที่จะมาร่วมธุรกิจกับเราใช่ไหมคะสุดท้ายค่ะคุณทิพย์คะอยากให้ฝากอะไรกับคนที่กำลังมองหาโอกาสกับธุรกิจนี้ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดจะเข้ามาร่วมธุรกิจกับโมรินด้าแล้วเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติหรือว่าจะต้องทำอย่างไรบ้าง
ค่ะ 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 ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ในคุณสมบัติของผู้ที่เข้ามาทำธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตาม
ค่ะ
มีอยู่เรื่องหนึ่งคือคุณต้องมีความรักค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีความเชื่อในตัวของคุณเอง
ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือมุ่งมั่นค่ะ
ต้องมีความมุ่งมั่นด้วย
มุ่งมั่นมุ่งมั่นที่จะมองที่จะเห็นโอกาสตัวเองนะคะ
ค่ะ
คือเงินไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทุกคนเอ่อมองเป็นเรื่องใหญ่ทั้งหมด
ค่ะ
แต่คุณต้องมองถึงกลุ่มเป้าหมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นโยบายตัวเองว่าตัวเองต้องการอะไร
อืม
มีเป้าหมายหลักของตัวเองคืออะไรนะคะ
ค่ะ
ที่จะสร้างบทบาทตัวเองให้มีคุณภาพ แล้วที่สำคัญคือการช่วยเหลือผู้คนนะคะ การช่วยเหลือหรือการแบ่งปันเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วเราสามารถที่จะขยายผลจากสิ่งที่คนคนหนึ่งไปสู่ อีกมากมายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะขยายผลได้ทั่วโลกดิฉันคิดว่าโอกาสตรงนี้เป็นโอกาสหนึ่งที่บริษัทให้มาตลอดนะคะ
อืม
โมรินดาเป็นโอกาสหนึ่งที่ให้ฐานธุรกิจทั่วโลก
ค่ะ
งั้นท่านมีเพียงแค่หนึ่งรหัสก็สามารถขยายได้ทั่วโลกเหมือนกัน
ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือแนวคิดและวิธีการบริหารทีมงานค่ะรวมถึงวิสัยทัศน์ของธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หรือธุรกิจเครือข่ายค่ะซึ่งรายการในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณทิพย์นะคะที่ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสมาพูดถึงรายละเอียดสำหรับผู้ที่สนใจค่ะสำหรับวันนี้รายการคลับเงินล้านได้หมดเวลาลงแล้วนะคะและพบกันใหม่ในในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ